Zombie Apocalypse.
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man thestrongest กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าจะไปสุ่มพลังแฝงนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ของดีสักชิ้นหรือเปล่า ผมมีเหรียญทั้งหมดอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ ผมอยากได้แผ่นพลังแฝงเลเวลห้าที่เป็นโจมตีครับ เปิดไปเลยครับ เลเวลสี่ ขอเป็นโจมตีก็ได้ครับ ป้องกัน ป้องกัน โอ้โห เริ่มมาก็เกลือแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห โคตรเกลือ ยังไม่ได้พลังแฝงดีๆสักชิ้นเลยนะครับ หมดไป หกพัน เหรียญละ เลิศอันติ ของซอมบี้แมนผมมีแล้วดีครับ แล้วก็ไม่มีตัวด้วย ไม่ได้ใช้นะครับ เกลือมากแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห ไม่ได้สักชิ้นนะครับที่ใช้ได้มีไหมพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยพวกเลเวลห้าเนี่ย โอ้โห ไม่ได้สักชิ้นเลยนะครับ ขนาดเลเวลสี่ยังใช้ไม่ได้เลยได้ป้องกันมา เดี๋ยวเราไปเล่นเรียลไทม์ดูสักตากันนะครับ โอ้โห มาสุ่มแบบ ไม่ได้พลังแฝงดีๆสักชิ้นเลยนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอา ยุงกับโบลอสมาไว้ข้างหลังนะครับ ให้แทงท็อปเปิดโล่กันไว้ให้ แต่ข้อเสียคือถ้ายุงเขา ทีมไหนปาดแรงเนี่ยคือไม่ยุงก็โบลอสผมนะครับ ตายไปก่อน โอ้โห ทีมเขาเปิดก่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูยุงถ้าเขาปาดยุงผมตายก็ โอกาสแพ้สูงนะครับ ยุงเขาปาดมา โอ้โห ยุงผมยังไม่ตาย โอเคครับ โอกาสชนะสูงละ ให้แทงท็อปเปิดโล่ไปเลยครับ เดี๋ยวให้ยุงตีธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันติไปก็น่าจะไม่มีใครตาย เพราะว่าหลอดเลือดเขาเด้งขึ้นมาละ โบลอสเขาก็เตะเกียร์โลผมมา ตายไหม ไม่ตายนะครับ ยังดีที่มีหลอดเลือดสองหลอด แล้วผมให้ซูเปอร์ดาร์กชายอันติใส่เกียร์โลเพื่อติดกระดูกหักนะครับ แล้วให้โบลอสซ้ำนะครับ น่าจะตาย โอเค ตายนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองแล้วนะครับ ยุงเขาติใส่ยุงผมมา ก็ยังไม่ตายนะครับ ยังดีที่ติดโล่แทงท็อปนะครับ แล้วให้แทงท็อปเปิดโล่ให้อีกนะครับ เพิ่มความถึกเข้าไป ยุงปาดกาโร่ไปเลยแล้วกันครับ ให้เขาติดไม่ย่อท้อ เพราะว่าไม่มีหลอดเลือด โอเค โอเคสึเขา ulti มา ยุงไล่โจมตี ซูเปอร์ดาร์กชายผมยังยืนอยู่ ยุงไล่โจมตีเกียโรก็ยังไม่ตายนะครับ อืม เดี๋ยวให้เกียโรโจมตีธรรมดาไป อ้าว เขากดยอมแพ้ อะไรครับนี่ โอเคครับ ผมเล่นตาเดียวก็พอนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.